เข้าจะพึ่งเป็นเรือชิงชนะเลิศเที่ยวที่หนึ่ง ล่องน้ำที่หนึ่งนั้น มอประพันธ์นาวาล่องน้ำที่สองนั้น นาคาท่าหลวง
ออกออกออก มาแล้ว
ดูเรือคู่ชิงชนะเลิศประเภทไม่เกิน ยี่สิบห้า ฝีพายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สนามตำบลไข่ดีมาดูเที่ยวแรกเที่ยวแรกพอประพันธ์นาวาอยู่ร่องน้ำหนึ่งฝั่งประเทศไทยเจอกับนาคาท่าหลวงจากพลพิสัยอยู่ร่องน้ำที่สองฝั่งสปป.ลาวไล่บอลไล่ดีไล่ขยี้กันออกมาอยู่ขนาดนี้ได้ประมาณหนึ่งร้อยเมตรหัวเรือบอกว่าพอประพันธ์เริ่มจะขยับขยับละโว้ย
เอาหาหัวประพันธ์เริ่มขยับขยับรอบหรือไม่อย่างไรกันขึ้นมาอยู่ไหนนาคาท่าหลวงมาใกล้บอกว่าแรงนี้แรงมีตีขึ้นมาตีขึ้นมาจะขอดได้หรือไม่ได้ยังแรงขึ้นมาแม่ขอดได้กอดได้จะหอมได้หรือไม่ได้
หรือไม่ได้ต้องหาทางอย่างยาวไปดูว่าดูว่าพอประพันธ์จะหนีรอดปลอดภัยไหมนาคาท่าหลวงเริ่มจะตะคุบจะตะคุบละโว้ย
เอาไว้เลยหัวเรือเท่ากันแล้วแม่ นัวเนียนัวเนียเหมือนพวงเมียตีกันอยู่ในมุมวิ่งไปวิ่งมาเหมือนกับปิ้งปลาท่านผู้ชมจับตามองจับตาดูนี่กันไม่ออกบอกไปถูกเหลืออยู่ประมาณห้าสิบเมตร
เอาละโว้ยบอกว่าผักตบผักชวาอะไรไม่มีปัญหานะดูด้วยสายตาบอกว่าทั้งคู่ทั้งคู่กำลังคู่ขี้สูสีกันพอประพันธ์
นาคา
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 พอประพันธ์
ว่าเข้าเส้นชัย
รอผลอย่าง เป็นทางราชการ
ผลการตัดสินอย่างเป็นทางการเรือคู่ชิงชนะเลิศรอบที่หนึ่งเที่ยวที่หนึ่ง ระหว่างเรือพบกับนาคาท่าหลวงร่องน้ำที่สอง เรือที่ชนะได้แก่เรือร่องน้ำที่หนึ่งพอประพันธ์นาวา